สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชากันรัวๆเลยนะครับ ทุก ID ที่ยังไม่มีเบลนะเพิ่มโอกาสเบลกับเวลนะครับ อันนี้คือแนะนำก่อนนะครับว่าคนที่ ruby นะครับยังมีไม่เยอะมากพอนะครับ หรือว่าพอจะมี ruby แล้วล่ะ แต่ว่าอยากได้เกียร์มากกว่านะครับ ก็อาจจะเปิดเกียร์โคโรโบเรนเจอร์รอบนี้สักนิดนึงก็ได้นะ คือมันมีเกียร์ที่ดีอยู่ครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบออกยากสักนิดนึง คือผมแนะนำว่าอยากได้เกียร์ให้เก็บ ruby เอาไว้นะ อันนี้ต้องอดใจรอนะครับ อาจจะอดใจรอนานสักนิดหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมือลั่นกันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือแนะนำแล้วนะ ส่วน Ranger นะครับ เอาตั๋วไปเปิดดีกว่า คือเดือนนี้ตั๋วมันก็มีแจกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิด ตั๋วกาชากันนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะ ว่ามีตั๋วอยู่ในคลังสักเท่าไหร่นะครับ จะแบ่งเปิดผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ว่าจะแบ่งเปิดนะครับเผื่อบางคนเนี่ย ruby อาจจะยังมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าตั๋วเนี่ยมีเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะแบ่งมาเปิดกันสักนิดนึงนะ แต่ผมไอดีหลักไม่เป็นไรครับ เปิดไม่ได้ให้เติม ก็เดี๋ยวจะเปิด 5 รอบมา รอบแรกจัดเลยครับ ตั๋วกาชา5ใบอันนี้คือจัดเลยนะ เพราะว่าไอดีหลักผมเนี่ย ถ้าสมมติมีอะไรมาเป็นพิเศษเนี่ยก็ไม่เป็นไรเติมมาแล้วกันนะ คือเดือนนี้จุกเหลือเกินนะครับ นี่ครับ ก็ยังตามมา หลอกหลอนนะครับ โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะ อ่ะมาลุ้นกันครับ คือรอบนี้นะครับ ผมว่าตรงๆนะ รูบี้เนี่ยหลายคนเปิดไม่ได้ มาเปิดได้ด้วยตั๋วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมต่างๆของตัวเกมนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ ว่าควรที่จะแบบต้องติดตามตัวนิดนึงอย่างน้อยเนี่ยต้องไปติดตามเพจทางการ โอ้โห ตัวนี้ก็ยังมาหลอกหลอนนะ ผมว่าอีกไม่นานเนี่ย ผมจะทำเป็น P100 เลยนะไอดีหลักเนี่ยผมบอกเลยครับโคนี่แม่มดน้อยเนี่ยเป็น P100 แน่นอนนะ น้องๆควรจะติดตามเพจทางการครับ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรนะครับ หรือดูที่ช่องผมก็ได้มีกิจกรรมอะไรเนี่ยผมอัปเดตตลอดนะ แต่ว่าเน้นย้ำว่าควรจะต้องติดตามดูกันทุกคลิปนะครับ เพราะว่าทุกคลิปเนี่ยก็จะมีผู้แทรกนะครับว่ามีอะไรเป็นพิเศษเข้ามานะครับ รวมถึงเพจ TKrangers Game Zone ครับก็คือเพจของผมนั่นเอง อันไหนที่ไม่ได้ทำเป็นคลิปเนี่ยก็จะไปพูดคุยกันที่เพจฉะนั้นเนี่ยควรที่จะต้องติดตามกันนิดนึงนะ ส่วน ID หลักเดือนนี้นี่แบบ ย่อยยับอะผมใช้คำว่าย่อยยับเลยนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มาที่แบบย่อยยับมากที่สุดนะครับ นี่นะสุดๆเลยไหมล่ะ อันนี้คือให้เป็นตัวอย่างเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าโอ้โหหัวร้อนจริงๆเก็บ ruby ฟรีมาหรือว่าอาจจะเป็นสายเติมครับแล้วเปิดไม่ได้เนี่ย คือ มันต้องมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นนะผมเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเกมนี้ไปนานๆบางคนเนี่ยแบบว่าอ่ะรักเกมนี้มากเล่นไปเรื่อยๆคือมันไม่มีที่สิ้นสุดนะผมใช้คำนี้นะครับคือ collabo นี้ก็ไม่ใช่ collabo ที่ เก่งขนาดที่ว่าแบบจำเป็นจะต้องมีคือบางรอบอะแบบตัวที่แบบควรจะต้องมีอะ อย่างทางป่วนคลาริสอย่างเงี้ย ไอ้ที่หลักผมควรจะต้องมีแต่ก็ไม่มีนะและก็ยังไม่มีต่อไป ผมก็ยังเล่นต่อไปได้นะครับด้วย Ranger ตัวที่มีอยู่ถ้าเกิดแบบตัวเดิมๆพอจะมีตัวที่แบบอ่ะเก่งอยู่แล้วพอจะเล่นได้อยู่ก็ไม่เป็นไรครับเล่นไปก่อนอาจจะแบบเล่นแบบหงอยๆไม่มีตัวใหม่แค่นั้นเองนะหลังจากนั้นก็ไปรอดูตัวในอนาคตครับมันมีตัวใหม่มีตัวเก่งกว่ามี collabo เจ๋งกว่ามาเรื่อยๆครับฉะนั้นเนี่ยคนที่ เกลือหนักมากเนี่ยเหมือนไอดีหลักของผมเนี่ยไม่เป็นไรเล่นได้ต่อนะครับเล่นกันยาวๆเดี๋ยวมันต้องมีตัวใหม่มาอยู่เรื่อยๆนะเราก็สามารถเก่งขึ้นไปได้อีกนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกลือนะครับก็เก็บกบนะครับสะสมกบเอาไว้รอจนกว่าเราจะเปิดได้ตัวดีๆนะสำหรับคนที่แบบว่าหัวร้อนละไม่ไหวละอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่สำหรับผมบอกเลยว่า คือมันหัวร้อนนะเอาจริงหัวร้อนนะแต่ก็ต้องเล่นต่อไปนะเพราะว่าเกมมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรโหดๆเจ๋งๆออกมาอีกเรื่อยๆนะครับไปเปิด ID ต่อไปกันดีกว่าครับ เปิดกันต่อที่ ID 2นะครับ collabo รอบที่แล้วนะสลามได้ทั้งมิลิมได้ทั้งสลามเลยนะครับรอบนี้นี่เหมือนจะเกลือนะเพราะว่ายังเปิดไม่ได้นะครับรูบี้เปิดไปหมดละไม่ได้นะก็ใช้ตั๋วนะครับแบ่งเปิดนะครับแบ่งเปิด โอ้โหทำไมมีน้อยจัง stage หลักระดับยากยังไม่ได้เล่น stage วิ่งยังไม่ได้เล่นอ่ะฉะนั้นขอเปิด3รอบจัดไป จัดมาครับ3รอบจะติดมาสักหนึ่งตัวไหมตอนนี้เริ่มอยากได้หลักๆเป็นริวแล้วนะจะได้นำมารีวิวนะครับจัดให้หน่อยเถอะฮึบ โอ้โห อะไรเนี่ย ตัวเหลืองมาเลยครับ โอ้โหรอบนี้หัวเหลืองก็มีตัว Ranger นะก็คือไอซ์นั่นเองนะครับแต่ว่าเราอยากได้หัวเทา หัวเทาหัวออกเขียวๆมาตัวริวเนี่ยเห็นเหมือนจะเป็นเขียวๆนะ จัดมา โอ้โหตัวนี้ออกบ่อยนะ เดี๋ยวขอไปดูหน้าตา Ranger สักนิดนึงอ่ะริวหัวเขียว จัดริวให้หน่อย เบลก็ได้ มาริวกับเบลอ่ะเอาเหมือน ID หลักมันซะเลย โอ้แต่ถ้าเกิดได้ริวมานี่เฮตรงที่ว่าได้รีวิวนะแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยนะ จัดมาเถอะสักหนึ่งตัว ให้ ID 2เนี่ยพอจะมีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างฮึบ โอ้โห มาเปิดกันต่อที่ ID 3นะครับก็จะแบ่งเปิดนะครับเพราะว่า Ruby นะครับผมจะ หาเกียร์ละRanger ของ ID นี้ถือว่าพอจะใช้ได้แล้วนะครับ แบ่งเปิดสักเท่าไหร่ดี อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะเป็น3หรือ4รอบแล้วกันนะ อ่ะขอออกมาหน่อยเถอะ เบล กับ ริวไม่เพิ่มโอกาสแต่ก็มาได้นะฮึบ ไอ โอเคโอเคโอเคอยู่ ID นี้เปิดไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยมันเพิ่มโอกาสเบลกับเวลอยู่ใช่ไหมอายมาจากไหนเนี่ยโอ้โหแต่โอเคโอเคอยู่ ก็เดี๋ยวรอดูว่า ID 3นะครับได้ไอมาแล้ว ID 3นี่มีธาตุน้ำตัวอะไรบ้างเนี่ยมีจระเข้ไม่เป็นไรก็ได้เป็น8ดาวธรรมดานะครับก็เท่ากับว่าได้กบดำ Ultra 1ตัวนะ โอ้โหริวมาได้ไหมเนี่ย โอ้ ID 3นี่แบบว่าค่อนข้างจะสุดนะหลังๆนี่แบบว่าค่อนข้างจะมีโชค เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเปิด3รอบก็พอ ก็อย่างที่บอกครับต้องแบ่งเปิดนะครับโอ้โหหัวเหลืองมาเหมือนกันนะแต่เป็นแกะนะครับ อ่ะรอบสุดท้าย โอเคก็เท่ากับว่าได้กบดำอัลตร้ามาอีก1ตัวนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ คือเกียร์ก็แบบยังไม่ค่อยไม่ดียังไม่ค่อยดีเลย ID 3ว่ากันตรงๆนะก็ยังต้องหาเกียร์อีกเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ย รูบี้เก็บยาวนะครับโอ้โหเฮ้ยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้กบดำอัลตร้านะครับจาก ตู้ เปิด Ranger นะโอ้โหสรุปมันมีใช่ไหมเนี่ย อ่ะดีใจดีไหมเนี่ยอ่ะผมเปิดแค่นี้แล้วกันนะ อ่ะใจจริงอยากได้เบลกับริวนะครับ อ่ะแต่เดี๋ยวเช็คกบนิดนึง ว่ามีเท่าไหร่นะครับ4 8 12 16 20โอ้โหเพียบ มันใน2ชุดเลย โอ้โห เยอะไปไหมเนี่ย อ่ะห้องทดลองรับขอดูนิดนึงเนี่ยแหละเป็นตัวอย่างที่ผมอยากจะให้น้องๆเห็นนะครับเนี่ยอันนี้กระดานนี้ก็เก็บสะสมแร่ม่วงกันต่อไปนะ หายากครับใช้เวลาค่อนข้างจะนานฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเลือกกระดานที่ดีนะครับแล้วก็ตามที่บอกนะครับว่าแม้ว่าเราจะเกลือแค่ไหนเนี่ย เอาพื้นฐาน Ranger ตัวเดิมให้ดีก่อนถ้าดีแล้วเนี่ยเล่นต่อนะครับแล้วก็เก็บสะสมกบนะครับเดี๋ยววันหนึ่งเปิดได้ตัวเก่งๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะพัฒนาทีมนะครับให้แข็งแกร่งขึ้นมาเองนะอ่ะไปเปิด ID ต่อไปกันครับ เปิดกันต่อที่ ID 4นะครับID นี้นะครับได้ Ice Max แล้วนะครับก็เบลอ่ะอยากได้เบลนะครับแสดงเจตจำนงชัดเจนเลยนะครับ โอ้โหตัวมีแค่นี้เองอ่ะ เปิด2รอบแล้วกันอ่ะมาลุ้นกันครับ ได้มาก็ ใช้คู่กันเลยนะครับ ใครอยากดูนะครับว่า Ranger ใช้ดีไม่ดีนะครับไปดูคลิปรีวิวนะทั้งไอทั้งเบลนะครับโอ้โห ตัวเหลืองมาเลยนะเราต้องการผมเหลืองใช่ไหมเนี่ยไอ้แต่รอบนี้ต้องการผมเทานะขอผมเทามารอบสุดท้ายนะครับ รูบี้ไม่ใช้แล้วนะครับรูบี้เอาไว้เปิดเกียร์ดีกว่า อยากจะเปิดเกียร์โคโรโบครับหรือว่าอยากจะเปิดเกียร์พิเศษนะครับก็ เก็บนะครับเราเตือนแล้วนะย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ให้กักกักเอาไว้บ้างอย่าใส่จนหมดตัวนะโดยเฉพาะใส่ฟรีนะครับปึ๊บ โอ้เรียบร้อย มาเปิดกันที่ ID 6 นะครับ ID สุดท้ายแล้วนะID 5 เปิดได้เบลแล้วนะครับปั้น max เรียบร้อยแล้วนะครับโคโรโบเรนเจอร์รอบนี้นะครับจบวันที่ 28 จบค่อนข้างจะไวนะ ฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มโอกาสเนี่ยก็น่าจะเหลืออีกประมาณสัก 2 รอบได้มั้งอันนี้ถึงวันที่ 12 นะครับ คิดว่าน่าจะเพิ่มโอกาสได้อีก 2 รอบรอบหน้าน่าจะเป็นริวแล้วนะหลายคนรอริวอยู่นะครับแล้วก็รอบท้ายสุดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเบลกับไอซ์ครับมาอีกครั้งหนึ่งนะฉะนั้นเนี่ยรอบหน้าอาจจะมาช่วงประมาณสักวันที่ 14 มั้งอันนี้รอติดตามดูแล้วกันนะ หรือไม่แน่อาจจะมาต่อเลยก็ได้นะครับ ก็แบ่งๆเอาไว้นะตามที่บอกครับใครอยากได้อะไรก็แบ่งเปิดเอาตามนั้นแล้วกัน ซึ่งผมเนี่ยแนะนำแล้วว่าอย่าเปิดจนหมดเนื้อหมดตัวนะครับ รูบี้เนี่ย เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ก่อนตั๋วนี่จริงๆเก็บไว้ก็ได้นะID นี้เปิดนะครับ2รอบเลยนะครับโอเคมาเปิดเลยครับรอบแรก ตัว20ใบเนี่ยโอ้โหถามมาเยอะมากคือทำคลิปบอกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะว่าตัวเกมเขาบอกว่าเขาจะแจกวันที่14นะครับอันนี้ที่เป็นกิจกรรมแชร์รวมนะ กิจกรรมแชร์รวมนะผมยังไม่ได้ไปดูนะว่าสุดท้ายเนี่ยได้ครบถึง20ใบหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันต้อง ได้จำนวนถึงนะถ้าไม่ถึงนี่ก็อาจจะได้แค่5ใบ10ใบ15ใบอะไรประมาณนี้นะ แต่ ID 6ดูเหมือนจะ เละเทะแล้วนะ โอ้โห ID 6นี่หลังๆก็เกลือแล้วนะเริ่มจะตามรอย ID 1แล้วนะ ID หลักนี่แบบว่าโอ้โหเน่าเหลือเกินนะครับ แต่ ID 6นี่ผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่าเรามีเมลิโอดัส โอ้เวลโอ้โห ดีใจก็ไม่สุดอ่ะประมาณนี้ดีใจก็ไม่สุดนะครับอยากได้ เบลอยากได้เบลกับริวมากกว่านะครับแต่ได้เวลมาก็ คือ ID นี้มันมี ตัวชนหลักอะเป็น ไอ้นี่ไปแล้วอะเป็นเมลิโอดัสไปแล้วนะครับผมก็ไม่จำเป็นจะต้องหาตัวชนเพิ่มแล้วนะแต่เวลาก็ถือว่าเทียบเท่ากับกบดำอัลตร้า1ตัวนะครับ โอเควันนี้ก็มาเปิดกันประมาณนี้นะใครจะเปิดก็ตามที่บอกครับว่าแบ่งเปิดดีกว่านะตั๋วเนี่ยอาจจะเปิดหมดเลยก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยววันที่14นะครับเดี๋ยววันที่14เนี่ยก็จะมี ตั๋วนะครับ20ใบจากกิจกรรมนะครับตัวเกมเขาแจ้งมาแล้วว่าจะแจกนะครับรออีกทีนึงนะรอแจ้งอีกทีนึงว่าเขาจะแจกตรงวันไหมนะครับแจกกี่โมงครับคือไม่ต้องถามก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดได้กันเนี่ยมันจะเห็นเองนะครับผมจะเอาไปโพสต์บอกเองนะครับคือไม่ต้องถามเลยครับถ้าไม่มีใครได้เนี่ยก็ไม่มีใครได้นะถ้าเกิดได้เนี่ยก็จะเห็นแล้วล่ะว่าเดี๋ยวจะมีคนบอกนะครับมีคนโพสต์ครับอันนั้นน่ะถึงค่อยมาถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้อย่างเขาถ้าไม่มีใครพูดเลยเลยก็ยังไม่ต้องถามเพราะว่าเขายังไม่แจกยังไม่ถึงเวลานะก็เดี๋ยวมีมาอีก20ใบนะครับแล้วก็มีกิจกรรม จากตัวเกมอีกอ่ะก็น่าจะมีตั๋วอีกเพียบนะฉะนั้นตั๋วก็ แบ่งเปิดแล้วกันนะตามที่บอกนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะก็ถือว่าเปิดได้2 ID นะครับที่ยังไม่ได้นะแต่ก็ถือว่า ID 6 ก็ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการนะ อยากได้เบล กับริวมากกว่านะครับอ่ะส่วนคนรอเพิ่มโอกาสริวก็ รอบต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นริวแล้วล่ะก็เก็บกันต่อไปแล้วกันนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครเปิดขอให้โชคดีครับใครเก็บก็เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่ามีอะไรพิเศษมาแน่นอนวันนี้ประมาณนี้ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ